ไงมีนอเตียวิเจปุถดาจาลุเยยีเจ้าลอแม่ไงมีนอเตียวิเจ มีนอเตียวิสติสเตียวิติสเตียชิมามายีเล่าลอมีนอแม่ไว้จ้ะ โธดาจาลอแม่มีนอเตียวิเชลุเยมอ ไงมีนอเตียเว ยีดาเจ้าลอยีดาเจ้าลอ เล เฮกะพ่อปู่วิติคอ ใจลอยเตียวินะ เลโอ้นี่สุเจเตียวิพ่อสกะ ให้พ่อปู่เว ชองไงมีนอเตียเวดาจาลอม ชงไงให้ขอเว เลอปอส ทัวปอสเตกูชเตกู ฮัลโหลป้ากันนี่เลปอเตเตปโทนี่โอกะเตกู เตกูเชอปออปอดีดีแม่อปอเจโออปอส นี่โอป้ากะโอกะโอกะโอนี่โอกะอปอดีดีเฮชป้ากะอปอ โอ้อปอตุดาจาลอ avocado เจกะดะเจ้าลอ เฮสามาเฟลี avocado เจปิลาเว อ้าวผะจะปีเราเลยติเจอยากข้าดะละเชอจากก็จะเล่าละ อุปติเจดะเจ้าลอนี่ avocado เจสามาเฟลีปิลาเวเตียเวเช ดะเจ้าเมผู้มุเจเกี่ยวกันนู่นนะกะ สามาเฟลีปิลาเวเลเชชกะ ดะเจ้าลอ เล นู่นน่ะนี่เลนู่นน่ะกะติเฮเวมัสลอเม ติเจกะมัสลอมัสลอติเจกะ ข้าไปติเชี่ยวแม่เลชิสามาเฟลิปิลาเว เฮเตียเว คาโดเจนุนากะติเจ เตียเวชอเพิ่มมือเตียเว อืมเพิ่มมือเจชิชุปีโอ้ชุปีผัดจะเพิ่มไว้ซะ อามู วัดดูเกฮอจ้าเฮชุปีกะเตียเว ชุปีผัด วัดดูฮอจ้า อาแพ้ฮอจ้า เฮชุปีผัด ชุปีกะเตียเว ชุปีเตีย เฮ ฉันเอาพวกมือเตียเว นี่ พวกมือเตียเว ดะจ้ะ พวกมือตีเหือเว โถเฉชุโก ชปอชุมดะจ้ะ มาตี เช ทุเรียเจมิเช มันยังไม่หอยเวทุเรียติติ ดะจ้ะอ่าทุเชพวกมือจ่าจ้อยดะแม่ พวกมือบีปุ่มแม่ ให้ก่อให้เล็กอะพวกมือตีเกลือเว สามารถตีพวกมือตีอะปอตีเกลือเวนี่พวกมือจ่ากะดะกะละเว โธ่อสมาหน่อยรอสนอละก็แล้วสสาควาวิ เฮ้อจะดะจ้ะอสมาหน่อย เพื่อมื่อจากติจ้าเราลแม่ ไงเว โอเสพังเอาจะเชเว เตป้าบอกปานี่ งาจ้าละเชแม่ งาจ้าละเช ปุลูปุลู ลาหูปังเอาจ้าเว งาจะเชเวอเสพาจุนี่ เสพางาจะเชเว เฮงากะ อจ้าละเชเว หมางานมันสปาดุแค่นี้ก็เจ๊เจ๊ ปลาดุก งาจ้าท่อฮะเลจ้าจริงอะกะงาเราไปละ ฮะเลจ้าจริงมั้งนี่ อ๋อคือเปียแล้วเสพาละแล้วจ้าแหละ มันปวดท่อ งา น่าน่าแหลมงานเนี่ย นี่นี่ อ๋อจ้าละเชเว